สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ สาวอ้วนกินแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้สาวอ้วนกินแซ่บได้เมนูแกงส้มหนังเนาะจ้ะ ผักกินกับกินแกมก็สิมียำมะเขือเรื่องนะ ยำมะเขือคืนจ้ะ แล้วก็แตงกวาจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะจ้า กินแซ่บกินหน่วยกันโลดจ้า อืมแซ่บจ้ะ ยำมะเขือใส่เกลือกับมะนาวเลยจ้ะ แซ่บจ้ะ บ่แม่นว่าออมใส่แต่ขี้เหล็กหรือแกงใส่ผักใส่หญ้าได้อย่างเดียวเด้อจ้ะ แกงส้มก็แซ่บจ้า พี่น้องเคยกินบ่จ้า ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ซื้อหนังมาจี้มาเผาจ้ะ แล้วก็ไปต้มไปเปื่อยเนาะ ก็มาสับเป็นชิ้นจ้ะ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ไปแกงส้มคือเฮาแกงส้มป่าส้มเห็ดนี่ล่ะจ้ะ
นี่มันกิ่งเลยวะ กิ่งเลยวะเนี่ยน่ะ อ่าก็โยเขาเขาใส่มันด้วยมันกิ่งเขาเดี๋ยวผมมีหลายที่เยอะหรอกหยิบว่า
กับยำมะเขือเข้ากันเลยจ้ะ
ลุงแกกี้ดิพ่อใหญ่ โอ้ ตั้งมัน
กูว่ามึงก็ไปตะลิตัว
อืม
บักขั้นถามบักกูว่าก็ไปตะลิตัว
ฮะ
บักใส่ยังถามเราว่าบักเป็นที่นี่นะ แป๊บเดียว
พี่น้องได้ยังกินจ้า
ไปไปแล้ว
เจงดูนะฮะเออเจงดู
มาเด้อมากินเต้าอ้วนจ้ะ
เขาเนี่ยจะเฮล ไม่ว่าโดนเขาลอกแล้วบอกดังก็ไม่ หืม
นอนบ่วันบัววันสุดก็เฮ็ดจังให้มาเฮ็ดเรา
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันจ้ะ
ล่างลงมาเด็กนี่นะ ไปหาอย่าง
เด็กที่เด็กนี้
นี่นะ แค่โปะ
บอก
หน้าเด็กดังเดียว
มันลอกกันเหรอ
ไปนำดู
ผมจะต่อเลยเลย
ตาใส่ใส่ใส่
เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สภาพอากาศจังหวัดเลยมื้อนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มจ้ะ ลมอยู่ฮักบ่ลมแฮงเท่าเมื่อวานนี่จ้ะ ลมน้อยๆจ้ะมื้อนี้ เข้ากันเลยจ้ะ ถ้าอ้วนบ่ได้ออกไปข้างนอก ถนนเละนะจ้ะ ผัก ผักมีแค่นี้จ้ะ มะเขือเหลืองในกาเขาแม่ปลูกไปออมบานจ้ะ
ยัง
สดคำง่ายๆจ้า ใบมะกรูดจ้ะ
ไปเบิ่งร้านเดี๋ยวนี้
เออ ตามเข้าไปใส่พวกแม่มึงเอ้ยยอกกับเข้าเมื่อย ผมเปิดใส่มือเสาที่อร่อย นะฮะแล้วเกี่ยงมันได้ค่าอยู่เลยนะ บ่ดีให้บ่ดีว่าเนาะ
อืม
อย่าขึ้นถึงยันเด้อห้ามขึ้นถึงบ้านเด้ออยู่ลุงอยู่ข้างล่างห้ามไปในบ้าน มันเพี้ยน ห้ามไปในบ้านเด้ออยู่ลุม
โดนในไล่โผ ไปคิดไปคิดกิน เขาเสื่อมตัว
แซ่บคักจ้า
ยาย ทับรถไปหุ่ง
สาวอ้วนเป็นผู้มักนั่งเนาะจ้ะ จีนั่งก็มัก
ยื
ออมซื้อขี้เหล็กก็มัก ออมใส่บอนแด่เนาะ แกงใส่ผักรวมจ้ะ
ไป ยาก็หมดซื้อ
ที่ทำลายเป็นเจ้าเลยที่ไหน
เออ หัวไฟก็ต้มคนนี้
หัวไฟเขาอยู่เลยก็ได้กิน
โอ้โห นี่มันที่ไหน ตรงนี้เรียกว่า
นี่เกิดขึ้นกับเกิดขึ้น บักขึ้นทาน
ผมที่ตัวจะ ป้าจากบ้านเนาะ
ขึ้นทานแม่ซื้อให้ สามตัว พ่อซื้อให้ตัวหนึ่ง บัดนี้ก็ซื้อให้ดีเล็กกัน มันเรา สามล้าน แล้วมาคัดเราก็ซื้อให้สามสี่ให้สองตัวนี่นะ สามสี่สองตัวให้ แล้วก็ชุ่มตัวตื้นบริดุงยา ถึงเคยก็
น้ำมันหัวล็อกนี่ไม่เป็นตัวข้าวเลย
ล็อกสีขาว
ข้าวเลย
ล็อก
หัวล็อกนี่วะ
ล็อกสีขาว
เป็นหน้าด่าง
ลอกไอ้ที่เรา
ว่านุ่งหัวสูงแม่ อยู่ใส่มาละมือวัดเลยว่ามันสุกแล้ว นี่จังจัง อะไร เป็นมันเศร้านี่มัน ใครไปซื้อหัว
อิ่มแล้วจ้าสาวอ้วนก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เขามารับดูรับชมคลิปสาวอ้วนนะจ้า ถ้าสาวอ้วนกินบ่สุภาพกินมุมมามก็ขอโทษขออภัยนำได้เลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้สาวอ้วนกินแซ่บนำได้เลยจ้า สำหรับมื้อนี้สาวอ้วนกินแซ่บลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า